สวัสดีครับ
พวกเราทีม Buriram united eesport RoV นะครับ
ผมโอเวอร์ไฟครับ
ผมอีสลินดิวครับ
ผมเกสเตอร์ครับ
เคเด้ครับผม
โนโน่ครับ
เดอะเวอร์ครับ
โอเค แล้วก็วันนี้นะครับพวกเราทั้ง หก คนจะมาเล่นบอร์ดเกมกันนะครับ กับบอร์ดเกมที่มีชื่อว่า SPYFALL นะครับสำหรับกฎกติกาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
กติกาเกม SPYFALL เราจะให้น้องๆทุกคนจับสลากบทบาทที่ตัวเองจะได้รับ ซึ่งในกลุ่มพวกเราจะมีหนึ่งคนที่ได้รับบทเป็น spy โดย spy จะไม่รู้ข้อมูลว่าสถานที่ที่ทุกคนอยู่กันคือที่ไหน จากนั้นเราจะมีเวลาถามตอบทั้งหมด เจ็ด นาที เพื่อหาให้เจอว่าใครกันคือ spy และเมื่อหมดเวลาทุกคนจะต้องทำการโหวตผู้เล่นที่เราคิดว่าเขาคือ spy หากหา spy เจอและ spy ตอบไม่ถูกว่าสถานที่ที่ทุกคนอยู่กันคือที่ไหน ผู้เล่นคนอื่นๆ จะได้รับ สอง คะแนน แต่ถ้าจับ spy ไม่ได้ หรือ spy โดนจับได้ แต่ดันตอบสถานที่ถูก spy จะได้รับ สาม คะแนน เราจะเล่นกันแบบนี้ทั้งหมด สาม รอบ และผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกัน เราก็จะมาขอแนะนำ king power dot com ที่คลิกเดียวจบช็อปครบทุกความเป็นไปได้ ไม่ว่าคุณจะมีทริปต่างประเทศ ก็ช็อปผ่าน Duty Free ออนไลน์กับ King Power หรือจะอยู่บ้านวันชิวๆ ก็ช็อป Firster by King Power และวันนี้เราจะมาช็อปอยู่บ้านแบบง่ายๆ เพียงไปที่ Firster ก็จะพบกับสินค้าแบรนด์ดังกว่า เก้าหมื่น รายการ และเพื่อนๆ ก็สามารถเลือกดูหมวดหมู่สินค้าที่สนใจ หรือ search หาสินค้าที่ต้องการ แล้วกดสั่ง ทีนี้ก็แค่รอรับสินค้าอยู่ที่บ้านแบบชิวๆได้เลย อือหือสะดวกกว่านี้มีอีกปะเนี่ย
ถ้าใครสนใจสินค้า gaming และ gadget รวมถึงสินค้าไลฟ์สไตล์อื่นๆ ก็สามารถช็อปกันได้ที่ Firster by King Power กันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือสินค้าที่ผมเลือกสรรกันมาในแอป Firster นะครับ มีให้ช็อปทั้งในออนไลน์ แค่อยู่บ้านชิวๆก็รอรับของได้เลย หรือจะไปที่หน้าร้านทั้งสองสาขาก็ได้นะครับ ที่แรกก็คือสยามสแควร์ซอยเจ็ด แล้วก็ King Power มหานครครับ
แก้วสำหรับน้ำแข็งไม่ละลาย
อ่าโอเค ถ้างั้นเราจะเริ่มเกมกันแล้วนะครับ
จะให้มี่เป็นคนถามคนแรก
ไอโนชอบไปชอบไปที่นี่ปะ
ชอบไปผมทำงานที่นี่ประจำ ไงถามพี่ท็อปที่นี่อยู่บนบกหรืออยู่บนน้ำ
อยู่บนบก อากาศร้อนหรืออากาศเย็น
ก็จะก็จะอากาศปกติ
ตอบอะไรก็ได้
พกน้ำไม่ได้ปะ
ได้ พกได้ทุกที่เลยนะถ้าคุณจะพกอ่ะถามให้คนคนทุกคนอ่านมันจะได้นี่ ที่นี่คนเยอะไหม
คิดนานเลย
เอ้ย
คนเยอะครับพลุกพล่านเลย สายมี
อืมวนไป
อยู่ใกล้แหล่งชุมชนไหม
อืมใกล้อยู่นะได้ได้อยู่ได้อยู่
คำตอบดีคำตอบดี
ถ้า ถามพี่ท็อปแล้วกันถามพี่ท็อปเปลี่ยนบ้างคนทำงานที่ส่วนมากใส่แว่นวะพี่คนทำงานที่
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
แล้วแต่คนเนอะตอบกว้างด้วยไอ้เหี้ย
ตอบกว้างซะด้วย
ตอบกว้างด้วย
ฮะ
ตอบกว้างซะด้วย
อ่าเฮ้ย
เฮ้ย
มึงไปมึงไปบ่อยไหม
นี่ข้ามกูแล้ว
เดี๋ยว
ไปบ่อยไหมเราอะ
โดนข้ามเลย
ไปไปบ่อยเอ้ยไม่บ่อยไม่บ่อย
เอา
เอามึงเอาไงเนี่ย
เอาตามผมแล้ว
โอเคพี่
ที่นั่นมีสัตว์เยอะไหม
นานอยู่นะ
ไม่มีครับถามใคร
<laughs> ถามนู้อ่ะ
ไม่มีที่นี่ไม่มี
ไม่มีโอเค
ผมถามพี่ปองพี่อยู่ที่เนี่ยพี่ทำอะไร
พี่อยู่ที่นี่เหรอพี่ก็ทำงานทั่วไปนี่แหละ
ใช่ ทำงานทั่วไป
ถาม เรียนที่นี่มันแบบร่มรื่นไหม
ไม่ร่มรื่นครับ
ถามไปที่นู้นเลยเชื่อพี่ ขยี้กันไป
ผมคนดี
ลองเช็คลองเช็ค
ผมเป็นคนดี
ถามนู้นแล้วกัน เป็นที่โป่งหรือที่แจ้ง
เป็นที่โป่งหรือที่แจ้งก็ไปได้ทั้งสองที่ แต่อยู่ที่ว่าทำงานหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้เข้าใจ
ตาผมถามพี่เกียรติ
อ่ะ
ที่เนี่ยอยู่ยันเช้าไหม
อยู่อยู่ทั้งคืนเลย
คือคือ
อยู่อยู่อยู่ทั้งคืนเลยเรียนที่นั่นมีข้าวขายไหม
มี
เฮ้ย
มีข้าวขายด้วย
ไม่เข้า
อ่านี่ ขาย
ถามอะไรอ่ะถามอะไรอ่ะ
ถามใครก็ได้คือรี่โดนถามที่ถามคนอื่นก็ได้ยกเว้นเกตถามใครก็ได้ยกเว้นเกต
ถามพี่ท็อปก็ได้
อืม
เดินทางไปลำบากไหม
บางทีก็ลำบากบางทีก็ไม่ลำบาก
ตอบคนกว้าง
ตอบกว้างๆไว้ให้มันหายากๆ
เฮ้ยตัวนี้ก็ตอบกว้างบ่อยเหมือนกัน
ถามไอ้มี่แล้วกัน
แต่ว่าตอบแบบนี้ก็ได้ไม่ให้ spy รู้ก็ได้
นั่นเราก็ไม่รู้ spy ด้วย
ไม่เอาดีกว่าถามไอ้เกตดีกว่า
อ่า
มึงไปทำอะไรอ่ะ
นอน
เฮ้ย
ไปนอนเหรอ
ใช่
ง่วงไงตัวเนี้ยนอนได้ทุกที่เหรอ ตอบตอบอย่างนี้ก็ได้
นี่ไป carry ผมนะ ข้างๆนี้จะแปลกๆแล้ว
เออ
ทรง spy ตัวสองอ่ะ
ถ้ามี spy คนเดียวไม่ใช่เหรอ
มีคนเดียว
คุณต้องรีบจับนะ spy
นี่ที่มึงไปเนี่ยมีอาวุธขายเปล่า
ไม่มีครับไม่มีครับ พี่ปองพี่ปองพี่ปอง
อ่ะ
มีเครื่องจักรชิ้นใหญ่ไหมที่เนี่ย
แล้วแต่จะมีหรือไม่มีก็ได้อ่าพี่ถามนุที่นี่แบบมีสัตว์เยอะไหม
ที่นี่ไม่มีครับถ้าผมถามพี่ลี่ที่นี่ไปที่เนี่ยพี่ไปทำอะไร
ไปนอน
ชีพอยู่โอเคนอน
ไม่นอน
โอเคหมดเวลาครับผม
ถ้าจาก sense ผมนะ
ว่าพี่ปอง
ว่าพี่เกต
ว่า
ว่าพี่เกตเชื่อผม
โอ้ยมีคนเนียนด้วย
เชื่อผม
ไม่ตอนเนี้ยคือพี่คิดว่าท็อปตอบกลางๆ คือแม่งอาจจะแบบ
ผมก็ตอบ
ไม่อยากให้ spy รู้ไงมีนุอันนึงอะตอบคำถามแปลกๆอยู่ก็เลยแบบใช่นุเปล่าวะ
ชี้เลยไหมอ่ะ
มีความเห็น
สรุปเลยไหม
มีความเห็นไหมคุณ
ไอเกตชัวร์เกตชัวร์ ไอเกตชัวร์
สามสองหนึ่งชี้ครับ
จ้า
เกตเท่าไหร่
ไอ้แกชี้พวกกูมาชี้มึง มาชี้กูเฉยเลยไอ้เหี้ยมาชี้กูไม่ได้เหรอ
เสียงส่วนมากโหวตเกตเสิร์ช
เกตเสิร์ช
ให้เกตเสิร์ชเปิดเผยตำแหน่งครับว่าเป็น
ย่อคน
มันบอกตั้งแต่แรกแล้ว
มันบอกตั้งแต่แรก
แต่กูหมั่นไส้เฉย
คนไข้
สรุปว่าจับ spy ไม่ได้ถ้างั้น
ใครเป็น spy วะไอ้เหี้ย
spy เฉลยตัว
พี่ท็อปแน่เลย
พี่ปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบนบกหรือบนน้ำตอบถูกได้ไง
ไม่ที่ที่คิดว่าไม่ใช่เกมเพราะว่าผมอยู่โรงพยาบาลเหมือนกันเว้ยมันซ้ำกันได้เหรอ
ไม่มันโรงพยาบาล
โอ้ยเหี้ยนอนอยู่ข้างๆกัน
นอน
มันดี
นอน ไอ้เหี้ยไอ้ยังไปนอนพยาบาลเนี่ย
โอเคครับแล้วก็จบไปในรอบแรกทำให้ทีมนี้จับ spy ไม่ได้นะครับและมีแค่พี่ท็อปคนเดียวที่ได้ไปสามคะแนน
เอามีคะแนนด้วย
ลุง อย่างเอา
ตาที่สองนะครับเดี๋ยวให้เริ่มที่อ่ะ spy คนเก่าแล้วกันเจเซ
ฮะ
ให้เริ่มถามคนแรกให้พี่ท็อปเริ่มถามคนแรกตานี้
ถามใครดีวะ
spy คนเก่าและคนเดิม
ถามไอ้เกต
ว่าไงพี่
เคยไปไหม
ไปประจำการตลอด
อ๋อตามบทด้วยอาชีพได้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 
ตามบท
เอแต่ผมเป็นโรคเพ
พี่บอกกันเจอศัตรูเยอะป่ะ
จะมีหรือไม่มีก็ได้
เอ้ยเดี๋ยวเจอ
ถามมีด้านที่นี่แบบมีอาหารครบสามมื้อไหมถามเลย
แล้วแต่ที่แล้วกันแล้วแต่ที่
กลางๆอยู่แล้ว
พี่ลี่แล้วพี่ลี่ที่นี่ขายกับข้าวแพงไหมพี่
ที่นี่ไม่มีกับข้าว
ใครนิ่งวะ สบายคนเดิมปะวะ
ถาม
ไอ้ไอ้ผมถาม
ถามใครก็ได้ยกเว้นมียกเว้นคนที่ถาม
ขายมาก
คิดไงก็ถามอยู่
ติ๊กตอกติ๊กตอก
กูเป็น spy ถามอะไรดีวะ
จริงไอ้เหี้ยนี่
ถามพี่ท็อปก็ได้
อืม
ที่นี่เป็นแบบไหน
เป็นแบบไหน
แบบไหน
ตอบยังไงได้
เอาช้อนช้อนช้อน
ไปกลัว spy รู้ spy รู้
อยู่อยู่บนบกหรือบนน้ำก็ได้ถามไอ้นุ
ครับ
มีแม่บ้านปะ
ผมเนี่ยเป็นแม่บ้าน
ถือว่าตอบแล้ว
ผมเนี่ยเป็นแม่บ้าน ถามพี่เกตพี่ขึ้นไปทำอะไร
อืมก็ล่าสมบัติบ้างอะไรบ้าง
เฮ้ยล่าสมบัติเลยเหรอ
ตามล่ากันหน่อย ถามเรียนที่ที่เราอยู่อ่ะมีฉลามไหม
มีฉลามไหมไม่แน่ใจ
เหมือนจะเหมือนจะกินนะ
ถามพี่ปองก็ได้ มีอาวุธเยอะเปล่า
มีอาวุธเหรอ ผมไม่ใช้อาวุธเลยดิ
ไม่ใช่อาวุธ
แต่ฮาคี
เออก็ถามท็อป ที่นี่ที่นี่ผู้ชายเยอะกว่าหรือผู้หญิงเยอะกว่า
ผู้ชายเยอะกว่า
เยี่ย
โคตรเอาอะ
ถามไอ้มี่ถามไอ้มี่ต้องเสียตังค์เยอะป่ะอยู่เนี่ย
ไม่ใช้ไม่ใช้ก็ได้ ถามพี่บองแล้วกันถามพี่บองแล้วกันเครื่องบินที่นี่ลำใหญ่ไหม
ไม่มี
เย็นเด้อ
ก็ถามลี่ถามลี่แล้วกันเคยมีความฝันอยากจะทำอาชีพนี้ไหม
ไม่มีเลย ถามพี่ท็อปก็ได้ อาชีพที่ทำอยู่อ่ะแบบมันร้อนไหมอ่ะ
ร้อน
ร้อน
ออกแดดบ่อย
เย้
ถามไอ้โน้ถามไอ้โน้
ว่า
มึงอยู่ในห้องแอร์หรือว่าไอ้อากาศไอ้ไอ้อยู่แดดหรือว่าอยู่ข้างนอก
อยู่ลูกพี่ครับเป็นลูกน้องเขา
ตอบสักกูไม่รู้เลย
อ่ะถามพี่มี่
อ่า
พี่ทำอะไรที่เนี่ย
เป็นลูกกระจอกครับ
ใช่เหรอ
ลูกจอกเยอะ
เพื่อนผมเหรอ
อ่าเป็นเพื่อนเป็นกิกกี้
ลูกกระจอกเยอะวะ
อ่ะถามพี่ปองถามพี่ปองถามพี่ปอง indoor หรือ outdoor
พี่อยู่ข้างใน
หมดเวลา
หมดเวลาพอดี
หมดเวลาพอดีอ่ะคิดว่าใครคือ spy
คุณนั่นแหละ
ใช่โอ้
คุณนั่นแหละ
พี่ปองชัวร์
ไม่ใช่
กูว่าไม่หนูก็ไอลี่
เออผมว่าไอลี่เว้ย
รู้กับลี่รู้กับลี่แต่ลี่อ่ะก็มีตอบ
มันตอบถูกด้วย
แม่ตอบถูก
มันมีด้วยมันมีด้วย
เออไอลี่ไอลี่เว้ย
ก็ตอบกว้าง
พี่ลี่นะชัดแล้วเออพี่ลี่
โอเคพร้อมพร้อม
ไม่ได้แต่ลี่ว่ะ
ไอลี่ไอลี่ไอลี่ชัวร์ไอลี่
หมดแล้ว
ไม่ใช่
ลองดูลองดู
ถึงเวลาโหวต
ไอลี่
สองหนึ่งโหวตครับ
เออ
โอ้โหไม่ต้องโหวตแล้วแหละ
อ่ะรอดเดี๋ยวต้องให้
เดี๋ยวก่อน
ต้องให้ลี่
เดี๋ยวให้ลี่ตอบ
อ๋อ
ว่าใช่ใช่
เป็น
ใช่ spy หรือไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ผมว่า
ใช่
อ่ะ spy
พี่เอาอีกแล้ว
ผมว่า
มันรู้ได้ไงวะ
โอเค ถ้างั้นสรุปคะแนน
เฮ้ย
ที่สอง
เฮียพี่ท็อป
หกแล้วรู้ไม่ได้
เป็น เค เอส เอ นะครับที่ได้ไปอีก สาม แต้มรวมเป็น หก คะแนนที่เหลือศูนย์แต้มครับผม
โอ้โห
กูอยากให้มันแบบโดนอ่ะตายตอนเนี้ย
spy ต้องโดนอ่ะเหี้ยสัตว์
เออ
ถามมึงก่อนเลย
spy ต้องโดนเว้ย
จูนบกหรือจูนน้ำครับ
ยูนบอก
อ้า
เอาไปก่อนหนึ่งที
เฮ้ย
เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้
เกี่ยวอะไร
ตามพี่ถามตามพี่
เฮ้ยเริ่มไม่ใช่แล้ว
มีข้าวกินเปล่า
ครับมี
อ่า
คุณถามต่อ คุณถาม คุณถามคนอื่นต่อห้ามถาม
ได้ได้ได้มีสาวสวยเยอะไหม
มีหรือไม่มีก็ได้
กินมาอีกหนึ่ง
มันตอบกลางเกินแล้วกูไม่รู้
กลางนี่โดนแล้ว
ถามเขาว่าที่เนี่ยราคาแบบแพงหรือกลางๆหรือถูก
มีทั้งหมด
มีหมดถูกกลางแพง
เออ
เย้
งั้นไอ้นี่ก็น่าจะส่งหัวเรือ
ถามมึง
อะไร
มึงเคยไปป่ะ
เคยไปทุกคนนะเคยไปทุกคนอะไรเนี้ย
อันนี้ไปทุกคน
เคยไปทุกคนครับถามพี่มี่
อ่ะ
พี่ไปทำอะไร ที่เนี่ย
ฮะ
ไปทำอะไร
มีอาชีพเหรอ
คุณไปทำอะไร
มีมีอาชีพด้วย
เป็นเป็นลูกกระจอกก็อีกแล้วไอ้เหี้ยรับเนี่ยอ่ะพี่ลีบ้างพี่ลีบ้างที่นี่เลี้ยงสัตว์ได้ปะ
เลี้ยงไม่ได้
เฮ้ย ส่งดีส่งดี
ถามมึงเลยเก๊กๆ ที่นี่อากาศร้อนไหม
เฮ้ยเย็น
เย็นเหรอ
เย็นเย็น
แล้วมีร้อนบ้างไหม
มีเขาเปิดแอร์แล้วหรอ พี่ท็อป พี่อยู่ไอ้นี่เปล่าโซน วี ไอ พี ป่ะ
มีทั้งสองอย่างอ่าไม่มี มีคนใช้ป่ะ
ฮะ
มีคนใช้ป่ะ
มันเรียกว่าคนใช้ได้ป่าวะ
อืม
อ่ะถามพี่ลี่ถามพี่ลี่เครื่องใช้ที่นี่ไฮเทคป่ะ
ไฮเทคไหมน่าจะไฮเทคอยู่
พี่ถาม
สายนูแล้วกันที่นี่เมาได้เปล่า
เมา
แล้วแล้วแต่คนถ้าคนแบบพวกเศรษฐีก็อาจจะเมาได้ถามพี่ปอง
อ่ะ
ที่เนี่ยพี่ชอบไปไหม
ไม่ชอบไป
ถามไม่ดี
ถามท็อปแล้วกันเว้ย
อืม
ที่เนี่ยเนี่ยจะไปเนี่ยต้องใช้ตั๋วไหม
ใช้ใช้ใช้
ไม่บอกไม่ใช้อ่ะเอ้า
ไอ้เหี้ยไม่ใช้ไม่ใช้ก็ไม่ได้ไปไง ถามไอ้ลี่แล้วกัน
ถามผมอีกอะ
พกน้ำไปเก็ตไปได้ไหม
มันทั้งได้ทั้งไม่ได้
อ่ะเราถามต่อเลย
ถามมี่แล้วกันชาวต่างชาติเยอะเปล่า
แล้วแต่สถานที่แล้วกัน
มันอยู่ข้างๆกู
เป็นไปได้
ชาวต่างชาติ
ที่ออก
สมมติเราอยู่ภูเก็ตสิ
มันอยู่ข้างๆกู
อ่ะลองถาม
พี่ถาม
อ่ะถามไปนู้นถามไปนู้น
อ่ะ
ที่นั่นน่ะมีมีหลายเชื้อชาติไหมอ่ะคุณถามไปแก
ก็อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้
เออแล้วแต่สถานที่ ถูก
คำถามสุดท้าย
ไอ้เกตดิไอ้เกตเช็คกัน
ไปถามพี่เกต
ทีนึง
ไอ้เกตที่
มั่วเยอะ
อ่ะไปทำเลย
มีอาชีพอยู่นะ
ไม่ต้อง
เออเป็นเป็นเบ้เขาก็ต้อนรับเขา
เบ้สามคนเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
เรื่องหมุนเยอะวะ
ต้อนรับ
เขาบอกว่าต้อนรับเขาหน่อย
หมดเวลา โอเค
ใครแล้ววะ
ใครวะ
ของการถามตอบคิดว่าใคร
ไม่ต้องคิดไอ้เหี้ยข้างๆกูนี่แหละ
ไม่ใช่
ดู
มันจะท็อปอีกแล้วเหรอมี่กับท็อป
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ท็อปหรอก
ใช่
แต่ไอ้เกตอะไม่ใช่แล้วมันแบบมีฮาอยู่มีคำถามหนึ่งหลุดอยู่เหมือนกัน ไอ้เกตนี่มีคำถามหนึ่งหลุดอยู่
ชี้สองได้ไหม
ฮะ
ไม่ได้ชี้คนเดียว
ไม่ได้หมดเลยหมดเลยมาถ้างั้นพร้อมสามสองหนึ่งหมดครับ
โอ้ยมี่
โอ้โห
โอ้ยหมดพี่หมดเลย
อ่ะมี่หมด
มีแล้ว
มี่ คือ spy ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ใครวะ
ไม่ใช่ไงไอ้พี่ท็อปช่วยตรงนี้
สบายตัวจริง
น่าจะท็อปแหละว่าน่าจะท็อปแหละ
อะไรอ่ะ
กูเนี่ย
พี่แจกยังไงเนี่ย โอ้
ไอ้รอบสามกูบอกอยู่
ลองทายดิลองทาย
ลองทายลองทายที่ไหน
ลองทาย
ลองทายลองทาย
ขอได้ครับ
เครื่องบินพี่
อยู่บนเครื่องบิน
ใช่
อ่าโอเคถึงเตะการสรุปคะแนนนะครับ ผ่านไป สาม รอบ
เป็นไปได้ยังไง
ผู้ชนะในเกมนี้คือ เค เอส เอส เอ ครับผมเย้
เก้าคะแนน
เก้าคะแน
ไม่กล้าให้คนอื่นได้คะแนนเลย
นี่กระจากหมดหมดเลย
เก้าคะแนน
และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่เป็นนักเดินทาง แค่มี flight บินต่างประเทศ ตอนนี้ก็สามารถสั่งซื้อสินค้า Duty Free ผ่าน king power dot com หรือ King Power Application พร้อมรับโปรโมชั่นสินค้าราคาพิเศษอีกมากมาย แล้วไปรับของที่สนามบินได้เลย สะดวกขนาดนี้รีบไปช็อปกันเยอะๆนะ
และสุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณ King Power ที่เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักของ Buriram United Esports ในปีนี้ด้วยครับ
และพิเศษสำหรับแฟนคลับบุรีรัมย์ที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผม พวกผมก็มีโค้ดมาแจก ซึ่งจะมีทั้งหมด สอง โค้ดนะครับ ให้เอาไปช็อปกันแบบฟินๆ พิเศษเมื่อสมัครสมาชิกใหม่ผ่าน king power dot com รับทันทีโค้ดส่วนลดมูลค่า สองร้อย บาท เมื่อช็อปครบ หนึ่งพัน บาท และโค้ดจาก FIRSTER by King Power สำหรับสายช็อปออนไลน์ผ่าน FIRSTER by King Power Application ให้กรอกโค้ด BRU FIRSTER รับส่วนลดสูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ไม่มีขั้นต่ำ เฉพาะสินค้าที่ร่วมรายการ ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นนะครับ